เมื่อการหลอกบอกแต่งงานกลายมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการสืบสวนโดนหน้าปกหลอกนึกว่าแนวรักร้ายนะเนี่ย สวัสดีครับผม Mister Blue นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวมังงะเรื่องวิวาห์พารักในฝันร้ายเป็นแนวสืบสวนจิตวิทยาปริศนาฆาตกรรมและก็ตลกร้ายนะครับ
เป็นผลงานของอาจารย์ทาโร่โนกิสกะซึ่งเคยมีผลงานอย่างอีริวทีเมโดดากอนและก็เรื่องยูเรอิโตะลงนิตยสารบิ๊กคอมิกซูพีเรียจำนวนเล่มไทยออกมาแล้วสองเล่มส่วนญี่ปุ่นออกมาแล้วเจ็ดเล่มยังไม่จบนะครับมาที่ส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะนัตสึเมะอาราตะอายุสามสิบปีทำงานในศูนย์ปรึกษาแนะแนวเด็กวันหนึ่งเขาได้รับคำขอร้องจากทาคุโตะเด็กได้เขาเป็นผู้ดูแลว่าขอให้เขาไปพบนักโทษประหารที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาแทนชื่อของนักโทษคือชินนากาวะชินจุเพราะอยากให้ทาคุโตะอยู่ห่างจากความชั่วร้ายอาราตะไปสถานกักกันตัวเพียงลำพังเพื่อพบกับปีศาจฆาตกรต่อเนื่องผู้มีฉายาว่าบิเอโลเรื่องราวการสืบสวนและการหลอกเพื่อเค้นความจริงหลังอ่านจบนะครับเกินคาดมากเพราะโดนหน้าปกหลอกแกงเต็มๆนะไม่คิดว่าเป็นแนวสืบสวนจิตวิทยาไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อมาก่อนนะทำให้ตอนอ่านเนี่ยทั้งสับสนว่าเอ๊ะตรงปกจริงดิกับเรื่องที่เล่าอ่ะดูน่าสนใจดีนะถึงด้วยรวมน่ะเป็นการเค้นข้อมูลจากฆาตกรแต่เรื่องส่วนใหญ่อ่ะจะใช้ตำรวจไม่ก็นักสืบมาสอบปากคำไงเรื่องนี้ใช้ข้าราชการทั่วไปทำให้เรื่องดูน่าสนใจนะและชวนน่าติดตามนอกจากเข้มข้นผมว่าเรื่องแอบบ้าบอนะมีความตลกร้ายผสมและลงตัวด้วยการที่อาราตะบอกว่าจะแต่งงานกับฆาตกรเนี่ยผมว่ามันบ้าบอดีนะแต่ยอมรับในความใจถึงของแกนะถ้าไม่สนิทกับฆาตกรอ่ะก็ไม่รู้ความจริงไงต้องทำให้อีกฝ่ายเชื่อใจทำให้ช่วงพูดคุยอ่ะเหมือนเป็นการเฉือนคมทั้งสองเหมือนกันอาราตะต้องหลอกว่าเตรียมงานแล้วนะถ้าออกจากคุกได้เนี่ยเรามาแต่งงานกันนะแต่ในใจเขาคิดว่าไม่อยากแต่งเว้ยเป็นฆาตกรโทษประหารไม่ได้ออกมาแล้วเฟ้ยเอาจริงๆผมแอบขัดใจตรงฆาตกรอ่ะดูฉลาดนะเหมือนรู้ทันในหลายๆครั้งแต่มาพลาดเรื่องความรักแต่ก็พอเข้าใจอยู่ว่าพอมีบางคนมาบอกว่าชอบเนี่ยเหมือนสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจไงทำให้ฆาตกรอ่ะไม่คิดถึงจุดนี้คิดว่าเขาชอบจริงๆเป็นเรื่องที่อ่านสนุกนะอยากรู้ว่าเรื่องจะไปในทิศทางไหนเป็นแผนที่ฉลาดและก็เสี่ยงในตัวจบเล่มได้พีคอยู่ให้อารมณ์ว่าสนิทกับฆาตกรมากๆอ่ะจนคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนดีไงเหมือนทนายของฆาตกรอ่ะคิดว่ามีจุดผิดวิสัยเธออาจจะไม่ใช่ฆาตกรอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือยิ่งลุกล้ำไปหาความจริงในตัวฆาตกรอ่ะก็เหมือนเข้าไปอยู่ในกำดักของฆาตกรแล้วนอกจากการสืบสวนที่เข้มข้นเรื่องยังมีช่วงผ่อน มีตลกมาแทรกบ้างไม่ให้ตึงเกินไปนะถือว่ามาถูกจังหวะเป็นเรื่องที่เข้มข้นและบ้าบอดีมีความสุดโต่งอยู่ในตัวอ่านเรื่องนี้แล้วอ่ะผมนึกถึงโมเทลลิสเลยเข้มข้นไม่แพ้กันครับในส่วนตัวละครนะครับยอมรับว่าผมไม่ค่อยชอบตัวละครหน้าเข้มที่ดูผู้ใหญ่นะแต่เรื่องนี้ยอมเพราะว่าหน้าเข้มๆนี่แหละชวนให้ผมอยากอ่านเรื่องนี้มัตสึเมะนะครับข้าราชการที่ทำงานในศูนย์แนะแนวเด็กเคยเป็นเด็กที่มีปัญหามาก่อนต้องมาคุยกับฆาตกรเพื่อเค้นความจริงพูดตรงๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบตัวละครดีนะชอบเก๊กหล่อเวลาพูดอะไรที่มันดูจริงจังอ่ะจะเท่ไปไหนทำให้หลายๆฉากอ่ะผมอ่านแล้วหมั่นไส้อ่ะยกเว้นเวลาทำหน้าตลกนะกวนดีทาคุโตะนะครับเด็กที่วานให้มัตสึเมะไปเป็นตัวแทนคุยกับฆาตกรเพราะใช้ชื่อของเขาเขียนส่งจดหมายเพื่ออยากรู้เรื่องหัวของพ่อที่หายไปชินากาวะฆาตกรโรคจิตรอโทษประหารชอบเวลาทำหน้าจิตๆนะดูหลอนดีมีอดีตที่ไม่ค่อยดีและมีจุดที่น่าสงสัยในตัวเธอโมโมจังนะครับผู้ช่วยในศูนย์แนะแนวเด็กไม่ชอบแผนที่มัตสึเมะกำลังทำเท่าไหร่ในส่วนงานภาพนะครับลายเส้นดีนะมีความคมนอกจากพระเอกที่ผมไม่ชอบแล้วเนี่ยตัวละครอื่นๆอย่างฆาตกรโมโมะหรือตัวประกอบทั่วไปอ่ะผมโอเคนะอย่างน้อยอ่ะก็ไม่ทำตัวเก๊กเหมือนมัตสึเมะสถานที่บรรยากาศภายในเรื่องว่าได้ดีเลยครับมาในส่วนข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับข้อดีข้อแรกนั่นก็คือเนื้อเรื่องน่าสนใจชวนน่าติดตามบ้าบอแต่ดีข้อที่สองทั้งเข้มข้นและตลกร้ายผสมลงตัวข้อที่สามออกแบบฆาตกรได้จิตดีดูหลอนๆข้อที่สี่ลายเส้นดีถึงจะไม่ใช่สไตล์ผมก็ตามส่วนข้อเสียนะครับมีอยู่ข้อเดียวนะไม่ชอบ character พระเอกเท่าไหร่นะเก๊กหล่อเกินเวลาพูดอะไรจริงจังครับ
มาในส่วนตัวเล่มโดยรวมกันเลยดีกว่านะครับตัวเล่มโดยรวมทำโดยสยามอินเตอร์คอมิกนะครับนี่ในส่วนของหน้าปกนะวิวารักพาฝันร้าย นี่นะครับในส่วนของหน้าปกนะเป็นรูปพระเอกนะครับซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับฆาตกรนะครับปกหลังก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องย่อนะครับพระเอกก็ทำหน้าเข้มๆนะผมชอบตัวฆาตกรมากกว่านะทำหน้าตาจิตๆดีนะครับปกในก็ไม่มีอะไรนะครับปกในก็เหมือนหน้าปกเลยนะ นี่ ด้านหลังก็มีชื่อเรื่องนะวิวาห์พารักในฝันร้ายมาดูด้านในกันเลยดีกว่าในส่งกระดาษนะครับก็เป็นกระดาษธรรมดาธรรมดาของค่ายสยามอินเตอร์นะครับเป็นกระดาษบูทนั่นเองนะคืออ่านไปเรื่อยๆหมึกก็จะติดมือนะครับส่วนการพิมพ์เนี่ยผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถึงกระดาษจะไม่ค่อยดีนะแต่พิมพ์คมชัดทุกหน้านะโดยเฉพาะหน้าคู่เนี่ยผมรู้สึกโอเคนะโอเคในระดับของกระดาษบูทนะไม่ได้เทียบกับกระดาษถนอมสายตาหรือกระดาษอื่นๆนะครับคืออย่างน้อยมันคมชัดทุกหน้านะครับอ่านแล้วสบายใจนะครับไม่รู้สึกว่าหน้าไหนมีถมดำหรือหน้าไหนที่แบบว่ามันมืดเกินไปภาพอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับการพิมพ์นะส่วนการแปลเนี่ยก็แปลได้ดีนะครับถือว่าอ่านได้ไหลลื่นนะถึงจะมีบางหน้าเนี่ยที่แปลผิดบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบให้ผมอ่านแล้วรู้สึกขัดใจนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวอย่างเล่มต่อไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องวิวาห์พารักในฝันร้ายนะครับ สรุปนะครับ ถ้าชอบแนวสืบสวน ชวนสงสัยอยากรู้เรื่องที่เกิดขึ้น ผมแนะนำนะ เอาไซอยากตามผลงานเก่าของอาจารย์อย่างหอวิญญาณเลยครับ แต่งงานกับฉันเถอะ เรื่องนี้นะครับ ผมให้แทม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 เก้าเต็มสิบนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่เกินคาดสำหรับผมมากเลยนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวมังงะในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review และนิยายดีเว็บเด็กดีด้วยนะ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？